เอาละครับก็สวัสดีครับก็มาพบกับผมนะครับSaTonPuReครับแต่ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้เจอกันมาประมาณ2 ปี เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากๆเลยนะครับผมกว่าผมจะกลับมาทำคลิปต่อได้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเมื่อคลิปล่าสุดที่ผมทำอะไรไปนะอ๋อเป็นคลิปส่งงานอาจารย์แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอีกเลยกลายเป็นช่องร้างไปซะแล้วตอนแรกว่า rerun เดียเอาลาสแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำซื้อเกมมาดอง <laughs> แต่วันนี้ผมมีความตั้งใจว่าอยากจะทำ YouTube ต่อถ้ามันว่างอะนะแต่ถ้าไม่ว่างก็เอาอย่างนั้นละกันวันนี้เราก็มาอยู่ในกันในเกม Home Sweet Home Survival ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ผมรู้สึกชอบเลยนะคือชอบเล่นเลยคือเล่นแล้วรู้สึกสนุกนะถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาทั้งเรื่องบั๊กเรื่องเรื่องบั๊กเรื่อง performance แล้วก็แถมยังมีเรื่อง balance ที่ไม่ค่อยโอเคนิดนึงอยู่สำหรับผมสำหรับคนอื่นอาจจะเยอะเพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นผู้รอดชีวิตต้องบอกแล้วว่าในส่วนของผู้รอดชีวิตเนี่ยยังมีหลายคนบ่นอยู่ในส่วนของผมคือเรื่องผีเนี่ยบอกแล้วว่าผมก็เจออยู่เหมือนกันบอกว่ามันมีหลายส่วนอยู่แต่แน่นอนว่ารอบนี้ผมจะมาเล่นเป็นผี <laughs> ผมจะไล่ฟาดปาดแปรดปาดแบบปึ๊ดบอกแล้วว่า ตายยกตี้ผมจะเก็บ4โชว์ด้วยน้องเบลเลยแหละคือจริงๆผมมีเรื่องอยากจะสารภาพอยู่รอบนึง <laughs> คือผมอัดคลิปไปแล้วรอบนึงแล้วนะอัดไปแล้วรอบนึงคืออัดเสร็จละ2เกมด้วยคือแบบเหนื่อยมากแต่ประเด็นคือผมลืมเปลี่ยนไมค์ <laughs> ผมลืมเปลี่ยนไมค์ก็เลยกลายเป็นว่าแม่งเป็นคลิปไม่มีเสียงพูดไม่มีแต่เสียงเกมโอ้เครียดเลยวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าผมจะเล่นเป็นตัวอะไรคือจริงๆเนี่ยเกมนี้เนี่ยเกม Home Sweet Home Survive นะเพิ่งมีตัวละครเข้ามาใหม่ก็คือผีพลาย พึ่งผีพายเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เขาเรียกว่าก็โกงระดับหนึ่งแต่ เรื่องการเล่นเนี่ยยากอยู่เพราะว่าผีพายเนี่ยเป็นตัวที่ตีระยะไกล ตีระยะไกลเนี่ย ความแข็งแรงน้อยด้วยแถมเวลาแอบเนี่ยก็น้อยก็คือบอกว่าเป็นตัวตีระยะไกลคือมันจะเป็นการปาบอลน้ำ ชึบ ถ้าปาไม่โดนนี่ก็คือไม่โดนไม่ก็จะเสียท่าฟรีซึ่งผมบอกเลยว่าผมรู้สึกว่าตัวละครมันดีแต่ปัญหาคือเรื่องการเขาเรียกว่าไง มันอยู่คาบเส้นระหว่างดีกับไม่ดีอะ <laughs> เอาเป็นว่าผมชอบเล่นน้องเบลแล้วกันคือผมรู้สึกว่าน้องเบลเนี่ยเป็นตัวละครที่ OP มากๆต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่แม่อยากจะปาดสักทีหนึ่งอยากมาพูดพร่ำทำเพลงดีกว่าเราลองไปจัดสักหนึ่งเกม จะเฮ้ยมาแล้ว แม่ต้องบอกเลยว่ารอบนี้มีพี่ยาม หนุ่งเจน2คนแล้วก็มีติมพระเอกจากในเนื้อเรื่อง Home Sweet Home ผมบอกเลยว่าทั้ง4คนเนี่ยจะไม่มีใครหนีไปจากนิวรณ์ของผมนะผมจะแบบเชือดปาดแปรดทีละคนผมบอกแล้วว่า มันสุดยอดมากๆเลยแล้วผมลืมพูดอีกอย่างนึงคือทางด้านของผู้รอดชีวิตเนี่ยเขามีตัวละครใหม่ นั่นก็คือน้องยูปิต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ผมนี่เขาเรียกว่าถ้าใครเล่นนะผมจะปาดคนแรกเลย แต่พูดว่าน้ำเพลงเยอะดีกว่าเรามาเจอกันเลยดีกว่าปะ <laughs> มา บอกเลยว่าอาจจะ เดี๋ยวนะ อ๋อโอเคโอเค เมื่อกี้เหมือนจะโหลดไม่เสร็จคือเมื่อกี้ผมเห็นตัวละครเซิร์ฟเวอร์คนหนึ่งยังโหลดไม่เสร็จ โอ้ย คิดถึงเหลือเกิน มีใครให้หนูเบลปาดหน่อยไหม แหมผมบอกแล้วว่า map โรงพยาบาลร้างนี่ เขาเรียกว่าผมเล่นจนเซียน แหละ ก็มันมีอยู่แค่2 map นั่นแหละไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> แล้วผมจะปาดให้ดู ผมต้องเริ่มจากตัวละครที่ผมรู้สึกอยากปาดมากที่สุดคือพี่ยามผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรผิดแต่ผมอยากปาดเขาก่อนแล้วมารอดูดีกว่าว่าเราจะเจอใครเป็นคนแรก ถ้าเจอปุ๊บผมจะไล่เลย ไล่จนกว่าจะไม่มีที่อยู่เลย ถ้าตอนนี้ผมกำลังทุบจนคนน่ารำคาญก็ไม่ต้องเครียดอะไรมากเพราะว่ามันเป็น plan มันเป็น plan ถ้าหากว่าเราไม่ทุบเนี่ยเราจะเล่นยากจากชั้นหนึ่งนะฮะซึ่งมันมีที่จุกค่อนข้างเยอะมากเลยชั้นหนึ่งเนี่ยแม่ เราก็ต้อง อ้าวเจอใครแล้วนี่ โอ้โห ปาดไม่โดนหวัดดีติมหมวกแดงมาพูดกับเจนโอ้ย โอ้ย หนีสิครับหนีดิเฮ้ยเขามีหมัดเขามีหมัดต่อยด้วยต่อยด้วยต่อยโดนด้วยทิมไปหนึ่งทีดิ โอเค โอเค ว้าไปเลยกันหวัดดีหวัดดีมาทำอะไรตรงนี้มาทำอะไรตรงนี้ เดินผิดทางโอเคตามไป อ่ะฮึ ตั้งใจตั้งใจตั้งใจมา เมื่อกี้ผมตั้งใจโดนครับผมมันเป็นกับดักสายสิญจน์ใช่ไหมที่ถ้าหากว่าผีเดินผ่านผีจะติดสตันซึ่งผมตั้งใจอะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันจุกเรามาตรงนี้เนี่ยเรามาทำไมวะนะเราจะโดนเอง มา อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะเฮ้ย หวัดดีพี่ยามอ้าวเจอพี่ยามแล้วโดนพี่ยามโดนแน่นอนบอกเลยว่าผมจะไล่ปาดพี่ยามจนกว่าชีวิตจะหาไม่ น้องเบลเดี๋ยวบอกว่ากรีดคัตเตอร์เนี่ยไม่ได้มาเล่นๆหลบอยู่หลังล็อกเกอร์เหรอจ๊ะอย่าคิดว่าผมมองไม่เห็นอย่าคิดว่ามองไม่เห็น อย่าคิดว่ามองไม่เห็นสวดอะไรสวดอะไร สวดอะไรแน่จริงก็จับให้ได้จับให้ได้จับให้ได้ จับให้ได้จับให้ได้ จับให้ได้แน่นอน ก่อนอื่นแล้วต้องไปหาพี่ยามก่อน พี่ยามหลงอยู่ไหนเนี่ย พี่ยามโอ้โหวิ่งวนอยู่ข้างล่าง นี่ก็สวดจังเลยโอ้โห พี่ยาม พี่ยามอยู่ไส้ครับพี่ยาม พี่ยามอยู่ไส้พี่เบ้า พี่เบ้าพี่ยามพี่ยามอยู่ไส้ พี่ยามแอบปั๊มเลือดแน่ๆเลย พี่ยาม พี่ยาม โอ้โห โอ้โหไม่ใช่พี่ยามพี่ยามสวดอยู่นู้น พี่ยามสวดอยู่นู้น แล้วทำอะไรเนี่ยแม่ลูกอะไรวะแม่หนู แม่หนูทำอะไร พี่ยามกูอยู่ไหนเนี่ยวาร์ปเลยแล้วกันนะ อุ้ยอุ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะสวดสวดสวดทำไมลูกสวดทำไมลูก หันกลับมาไหม หันมาฟาด หันมาฟาดเอาหันมาฟาดแต่ไม่ยอมฟาดทำไมไม่ฟาดล่ะผมแค่มีบาเลีย <laughs> ผมแค่มีบาเลียโอ้ยอุ้ยเอาไม่โดน อะฮือ อะฮืออะฮือ อะฮือ เอาหวัดดีพี่ยามทำไรทำไรเจอพี่ยามสักทีบอกเลยว่าผมอยากปาดพี่ยามมากอยากปราดแปรดปาดแปรดพี่ยามอยู่ไหนพี่ยามอย่าหนีผมไป อุ้ยอุ้ยตีมตีไม่เป็นไรตอนนี้กำลังตามพี่ยามอยู่พี่ยามคือเหยื่ออันโอชะของผมผมจะบอกเลยว่าพี่ยามเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกอยากปราดมากเป็นคนแรกซึ่งก็ไม่แพ้น้องยูมิโยมิที่อยากปาดมากที่สุดแต่ว่าน้องยูมิไม่มี ใครวะเนี่ยอ้าวมันเข้าวาไปนู่นนี่หว่า วาดี โอ้ เหี้ยคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่ยามอุ้ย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 โอ้โหอะไรวะนี่ อะไรวะนี่ ไม่เป็นไรผมตามได้เรื่อยพี่ยาม เขาอยากสวดไปเอ๊ะไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า การสวดไม่น่าใช่เรื่องดี การสวดไม่น่าใช่เรื่องดีโอเคไม่ได้สวดตรงนี้นี่หว่าสวดอยู่ข้างบนนู้นเลย สวดอยู่ข้างบน ส้นอยู่ข้างบน สวดอะไรกัน หาสวดอะไรกันนั่นแน่ มีการหันมาปาดช่วยเพื่อน อย่าคิดว่ามันจะได้เสมอไป อย่าคิดว่ามันจะได้เสมอไป มันไปไหนแล้ววะเนี่ย ไม่ไหวแล้ว ต้องไล่ให้ถึงที่สุด ต้องไล่ให้ถึงที่สุด โอ้ยสวัสดีติม แหมวิ่งหลอนใช่ หวัดดีพี่ยามปาดสักหนึ่งทีจึกจึก เรียบร้อย วาร์ปทันทีหวัดดีหนุ่มจีนหวัดดี หวัดดี หวัดดีสาดน้ำมนต์ใส่เลยจ๊ะ โอ้โหมีการเข้าวาร์ปด้วย โอ้ยช้าไปหน่อย ช้าไปหน่อย ช้าไปหน่อยไม่โดน เรียบร้อย เรียบร้อย ผมบอกเลยว่า ตายสอง อันนะไม่มี มีคนสวด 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 มีคนสวดมีคนสวด มีคนสวด ทิมโอ้ อุตส่าห์ปล่อยไว้มาชมเพื่อนเฉย แม่ติมอยู่ไส้วะ โถ่เอ้ย ติมอยู่ไส้วะโอ้โหลงไปข้างล่างละวิ่งแบบ แบบ วิ่งคู่กันเลย แบบ เราเกิดมาคู่กัน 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 เราเกิดมาคู่กันพี่ติมฮะถือ lightsaber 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 แม่ lightsaber แม่อย่าคิดว่าจะฟาดผมได้ผมนี่ระดับมือโปร เอ้ยปาไม่โดนปาไม่โดนโอ้เมื่อกี้ทีเผลอด้วย เชือก ปาดไปหนึ่งทีวาร์ปหาคนต่อไปเอ้าโอ้โหอยู่กันพร้อมหน้า อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ไล่เจนดีกว่าไล่เจนดีกว่า เจนอยู่ไหนเจ๊ เจนอยู่ไหนเจ๊เจนยังไม่เคยตายเลยน้องเจนแค่ ไอ้น้องเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ อ้าว ได้ยินเสียงหายใจอยู่ อุ้ย อุ้ยไอ้เอ้ยเฮ้ยมีการฟาด มีการฟาด อาจจะยัง เอาดิ เอาดิตีไม่โดนเลยเนี่ย แล้วทำไมไม่หันมาตีกูล่ะลูก <laughs> มันจะได้หนีไหมเนี่ยฮะมันจะได้หนีไหมมันจะได้หนีไหม ปาดอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยตายหมดทั้งตี้ทีนี้ก็ปราดสบายใจ ปาดแบบอ้าวอ้าวสองคนด้วย อ้าวพี่ยามวิ่งมาทำไมเหรอจ๊ะ วิ่งมาหาถึงที่เลยเหรอ วิ่งมาหาถึงที่ วิ่งมาหาถึงที่ บอกเลยว่าไม่ตายดีแน่นอนพี่ยามจะเป็นศพแรกของเกมนี้ พี่ยามจะไม่มีที่อยู่ อ้าวตรงนี้ยังไม่ได้ทุบเลยนะได้เลยไม่เป็นไร มาพี่ยาม พี่ยามจะไม่ได้อยู่อย่างสบายใจ เพราะว่าพี่ยามจะกลายเป็นศพแรก ตามกูได้เลยกูตามสบายใจแน่พี่ยาม พี่ยามกิน energy drink ใครอยากสวดสวดไปไม่เป็นไรผมขอตามพี่ยามก่อน พี่ยามอยู่ไส้ครับ พี่ยามกูวิ่งไวอะปะ ยามเป็นรปภใช่ไหมแสดงว่าฝึกฝนร่างกายมาเป็นอย่างดีเอาติดแล้วเนี่ยฝึกฝนร่างกายมาเป็นอย่างดี สวดเสร็จแล้วด้วย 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 โอ้โห เหนื่อยพี่ยามเหนื่อยแล้วสิ หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว ปักไปเด้ ปักไปเด้ มีการสวด สวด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 ทำไมเจ๊ สวดทำไมเจ๊ติม ติมเจ๊เอ้ยเก็บติมไว้ก่อนเดี๋ยวเจนเหลือ2ตัวมันจะไล่ยากเฮ้ย เฮ้ยถือ lightsaber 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 เฮ้ย หาคนถือ lightsaber ไม่ได้ เห็นแล้วมันฉุนเฉียวเห็นแล้วมันฉุนเฉียว เอ๊ะ เอ๊ะ เอาไม่เคไม่มีอะไร เอาติมสวัสดี สวัสดีติม สวัสดีติม ไอ้ยะไอ้ยะ ทำอะไรกันเจ๊ lightsaber ไม่ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะหนู lightsaber ไม่ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ เสร็จผมละหนีไม่ได้แล้ว lightsaber ก็ไม่มีประโยชน์แล้วจ๊ะ เจนจ้ะ รออะไรรออะไร รออะไร มีการขึ้นลิฟต์ หวังว่าจะรอด อย่าหวังว่าจะรอดนะจ๊ะน้องเจนจ้ะ น้องเจนโอ้โหโดดด้วย warp เลยแล้วกันขี้เกียจวิ่ง หวัดดีจ้ะอ้าวทำไมกูเจอติมแล้วเนี่ย เฮ้ย โดดลงไปแล้วว่ายต่อ ทำอย่างนี้มันหยามเกินไป ทำอย่างนี้มันหยามเกินไป ทำอย่างนี้มันหยามเกินไปอ้าวไม่ใช่นี่หว่าคนละคน หนีไปไหนแล้ววะ อันนั้นแน่ อันนั้นแน่ ฮันนั้นแน่ ฮันนั้นแน่ น้องเจนสิไปไส้ครับ จะไปไส้ครับ สิไปไอ้ ไม่นะ ฉันไม่ไหวแล้วนะ ฉันจะไม่ทนแล้ว ตาย <laughs> ทีนี้ก็เหลือหนึ่งติมกับหนึ่งเจน สองผ้ามีภรรยาผ้าจับตาเฮ้ย สวดเสร็จอย่างนั้นเหรอ สวดเสร็จอย่างนั้นเหรอ อุ้ย อุ้ยติม เลิกสวดก่อน เหลือเจนคนเดียวแล้วทีนี้แหละชิบหายแล้วกู โอ้โห ไม่ไหวแล้วเจน ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้โหวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว เอ้ยมันหนีอ่ะมันหนีได้ โอ้โห เนี่ย คืออะไร ไวไปหรือเปล่า แม่ โอ้โหต้องบอกเลยว่า หนีสำเร็จ หนีสำเร็จ มันเจ็บอยู่ข้างใน ปริญญาที่ผมเคยกล่าวไว้ว่า ผมจะปาดสี่โชว์ คงเป็นไปไม่ได้แล้วสินะเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆด้วยมันเหลือหนึ่งแล้วเขาก็หนีไป เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Home Sweet Home ที่ผมเล่นไปเมื่อกี้นี้ต้องบอกเลยว่าโคตรสนุกสนานเฮฮาปักซอยหรือว่าเป็นเพราะผมเล่นเองวะ <laughs> แหมไม่เป็นไรเชื่องมันเมื่อกี้มีปัญหาเกิดขึ้นด้วยคือเล่นจบเกมค้าง โอเคครับต้องบอกเลยว่า Home Sweet Home ต้องไปจัดนะ139 บาทสนุกคุ้มราคาแน่นอนอาจจะมีปัญหาทั้งเรื่องบั๊กอย่างที่ผมเป็นอยู่เมื่อกี้เกมค้าง <laughs> แล้วก็ balance เพราะว่า balance เนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ที่ผมแบบคือเขาเปิดประตูแล้วเขาออกเลยอ่ะคือแบบว่ามันไม่มีโอกาสให้ survive แบบมันให้โอกาส survive หนีรอด 100% อ่ะเข้าใจปะ คือมันไม่มีโอกาสแบบว่าให้เราแบบไปจึกๆได้อ่ะคือมันปล่อยตายได้เลยอ่ะแบบโอ้ balance ไม่ดี balance ยังไม่ดีผีก็ OP ช่วงต้นคนก็ OP ช่วงท้ายนี่แหละ ยังไม่โอเคเท่าไหร่แต่บอกเลยว่าสนุก สนุกอยู่อยากให้ทุกคนมาจับจองพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ถ้ามีคลิปหน้าเจอกันแน่นอนผมบอกเลยเราจะมาปาดแปรดปาดแปรดหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือจะเป็นเกมอื่นขอให้ทุกคนรอชมได้เลยครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับผม See you again next time แจกัน ใส่ดอกไม้นะจ๊ะบ๊ายบาย